มันเหมือนกับอาการถูกผีเข้าอย่างนี้ป่ะคะ
น้องสาวของคุณนะครับ แกบอกว่ามีคนฆ่าแม่คุณ
บ้านหลังนี้ไม่ปกติแน่ๆ ตั้งแต่กูเดินเข้ามาคนลุกไปสองสามรอบแล้ว
สิสวัสจำเริญบัวจุมเจี๊ยกูบาเตยกำลังเมืองจุงเมียเจี๊ยกูบาเตย
ปัดรังควานไล่เสนียดอะมันพอได้ แต่จากที่สัมผัสนะ มันต้องระดับอาจารย์กูถึงจะเอาอยู่
เขาจะช่วยนุ่นได้ใช่ไหมคะพี่จอย
น้องสาวเมียมึงเป็นคนวาดรูปนี่แม่นบ่
แต่ว่าเมย์อะห่วงแต่น้องอะห่วงตัวเองบ้างสิ
วัดมัวรัวอันกำลังเบิกจุงเบี้ย
กันไม่ต้องทำอะไรเลย แค่อย่าให้คนมายุ่งกับเมย์ก็พอ
วาคาภาษาตัสโมนะ